เรียกกันที่รักแบบนี้ รอข่าวดีวันแต่งได้หรือยัง ถือว่าเป็นคู่รักอีกคู่หนึ่งที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่าจะเป็นช่วงที่หวานกันเป็นพิเศษครับสำหรับนายและใบเฟิร์นล่าสุดไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกัน มีหลุดปากเรียกที่รักแล้วครับ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆอิจฉากันไปทั้งประเทศเลยนะครับสำหรับหนุ่มนายและใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนานๆทีจะมีให้เห็นสักครั้ง แต่ก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังจริงๆครับ กระนั้นยังไม่พอยังมีทานข้าวจานเดียวกัน และใช้ช้อนคันเดียวกันด้วยครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่าแฟนตัวจริง รักจริงยังไงก็ไม่รังเกียจกันอยู่แล้วครับ สำหรับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกการไปเที่ยวในครั้งนี้ รู้สึกว่าจะแต่งตัวสวยเป็นพิเศษจริงๆครับ ส่วนนายณภัทรก็มาในมุมที่หล่อเหมือนเดิม แต่ก็อายกล้องเหมือนเดิมครับ อายกล้องถึงกับขั้นที่ว่าน้องใบเฟิร์นนั้นเรียกนายณภัทรแต่ก็ไม่มาเข้ากล้องสักที จนเลยหลุดปากเรียกว่าที่รัก จึงกลายเป็นโมเมนต์หวานๆให้แฟนๆได้ชื่นใจกันสุดๆเลยล่ะครับ ใครชื่นชอบนางเอกสุดสวย พระเอกสุดหล่อก็อย่าลืมไปติดตามผลงานของพวกเขาด้วยนะครับ